สวัสดีค่ะมาติดตามชมข่าวต้นชั่วโมงทาง Modernine TV เวลา ยี่สิบสามนาฬิกากันนะคะเกิดเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงเจ้าทรัพย์ตายสองศพที่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ เมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาที่ผ่านมาได้เกิดเหตุการณ์ปล้นทรัพย์ที่บ้านเลขที่ ห้าสิบห้า หมู่ สี่ ตำบลเขาหินซ้อน อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทราโดยคนร้ายได้ใช้อาวุธปืนยิงเจ้าทรัพย์ตายสองศพคือนายทิมชำนิอายุ แปดสิบสาม ปีเจ้าของบ้านและนายวิจิตรธีรศักดิ์หลานชายโดยถูกยิงด้วยปืนลูกซองและปืนขนาดจุดสามแปดที่ศีรษะและท้ายทอยจากการสอบสวนลูกสาวของนายทิมให้การว่าคนร้ายมีสามคนได้วิ่งเข้ามาใช้ปืนจี้นายทิมและนายวิจิตรขณะที่กำลังนั่งทานข้าวอยู่โดยบังคับให้ขึ้นไปค้นหาเงินบนบ้านจากนั้นบังคับให้ลงมาชั้นล่างและใช้ปืนยิงบุคคลทั้งสองเสียชีวิตแล้วหลบหนีไปได้ทรัพย์สินซึ่งเป็นเงินที่ได้จากการขายที่นา สองแสน บาทเป็นบัตรเครดิตปืนลูกซองยาวและบัตร เอ ที เอ็ม พร้อมรหัสธนาคารรวมทั้งโทรศัพท์มือถืออีกหนึ่งเครื่องเจ้าหน้าที่ตำรวจสันนิษฐานว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนรู้จักคุ้นเคยที่ทราบว่านายทิมเพิ่งขายนาไปได้จึงมาปล้นทรัพย์ นายกรัฐมนตรีมอบรางวัล Best ซี อี โอ ให้กับนายบรรทูลล่ำซำในงาน เซ็ตอวอร์ด สองพันสาม ค่ะ พันตำรวจโททักษิณชินวัตรนายกรัฐมนตรีมอบรางวัล Best ซี อี โอ ให้นายบรรทูลล่ำซำกรรมการผู้จัดการและประธานเจ้าหน้าที่บริหารธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนในฐานะผู้นำที่มีวิสัยทัศน์มีความยอดเยี่ยมในการบริหารกิจการจนนำพาองค์กรสู่ความสำเร็จตลอดจนให้ความสำคัญต่อสังคมในงาน เซ็ตอวอร์ด สองพันสาม ซึ่งจัดโดยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยและบริษัทการเงินการธนาคารที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ซึ่งเป็นการจัดขึ้นเป็นครั้งแรกในประเทศไทย นายกรัฐมนตรียังได้มอบรางวัล เซ็ตอวอร์ดให้กับบริษัทจดทะเบียนบริษัทหลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนที่มีผลการดำเนินงานยอดเยี่ยมในด้านต่างๆเพื่อเป็นการประกาศเกียรติคุณอีก สามสิบห้า รางวัล นายกรัฐมนตรีกล่าวว่ารัฐบาลจะนำรัฐวิสาหกิจเข้ามาจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยให้มากที่สุดเพื่อดึงเม็ดเงินจากต่างประเทศรายใหญ่ให้เข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นไทยให้มากที่สุดเพราะตลาดหุ้นไทยเป็นตลาดหุ้นที่ประสบความสำเร็จในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นอกจากนี้รัฐบาลยังตั้งเป้าเพิ่มมูลค่าตลาดรวมหรือ Market Cap ของตลาดหุ้นไทยให้ได้ ห้า ล้านล้านบาทในอนาคตซึ่งปัจจุบัน Market Cap ของตลาดหุ้นไทยอยู่ที่ สองจุดหก ล้านล้านบาทเพิ่มขึ้นจาก หนึ่งจุดสองเจ็ด ล้านล้านบาทหรือเพิ่มขึ้นกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นับตั้งแต่รัฐบาลชุดนี้เข้ามาบริหารประเทศ กกต.จังหวัดอุดรธานีเตรียมพร้อมนะคะการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลตำบลหนองบัวหลังผู้สมัครสองคนถูกกกต.กลางแจกใบแดงค่ะ ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดอุดรธานีได้เรียกประชุมด่วนคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดอุดรธานีและคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำเทศบาลตำบลหนองบัวหลังจากได้รับหนังสือด่วนจากคณะกรรมการการเลือกตั้งมีคำสั่งให้ดำเนินการจัดการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลตำบลหนองบัวใหม่ในวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมเนื่องจากการเลือกตั้งที่มีขึ้นเมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาไม่สุจริตและเที่ยงธรรมนอกจากนี้ยังมีคำสั่งให้เพิกถอนสิทธิการเลือกตั้งนายเฉยบุตรขุนทศผู้สมัครหมายเลขสี่ในเขตเลือกตั้งที่สองและนายแดงเชื่อมแก้วผู้สมัครหมายเลขสิบสามในเขตเลือกตั้งเดียวกันเป็นเวลาหนึ่งปีและให้บุคคลทั้งสองรับผิดชอบชดใช้ค่าเสียหายในการเลือกตั้งครั้งใหม่พร้อมทั้งดำเนินคดีอาญา โค้งสุดท้ายของการเลือกตั้งกัมพูชาพรรคการเมืองต่างๆนั้นก็ออกตระเวนหาเสียงกันอย่างคึกคักค่ะ การหาเสียงช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์สุดท้ายก่อนถึงการเลือกตั้งที่กรุงพนมเปญพรรคประชาชนกัมพูชาหรือ ซี พี พี ได้จัดขบวนรถหาเสียงตระเวนไปในตัวเมืองเชิญชวนให้ชาวกัมพูชาออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งพรรค ซี พี พี มีประชาชนและผู้สนับสนุนให้ความสนใจออกมาต้อนรับขบวนหาเสียงตามถนนซึ่งในพนมเปญการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาเป็นฐานเสียงของพรรคฟุนซินเปกของเจ้านโรดมรณฤทธิ์ซึ่งผู้สมัครได้รับเลือกตั้งมากที่สุดแต่ครั้งนี้คาดว่าพรรค ซี พี พี มีโอกาสคว้าเก้าอี้ได้มากขึ้น ส่วนพรรคสมรังสีของนายสมรังสีผู้นำฝ่ายค้านได้ตระเวนหาเสียงในจังหวัดต่างๆเน้นการปราศัยการปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันมีผู้สนับสนุนมากพอสมควรโดยเฉพาะที่จังหวัดพระตะบองนายสมรังสีได้รับการต้อนรับจากผู้สนับสนุนจำนวนมากและคาดว่าการเลือกตั้งครั้งนี้พรรคสมรังสีจะได้เก้าอี้สสในจังหวัดใหญ่ๆโดยเฉพาะในกรุงพนมเปญซึ่งมีผู้สนับสนุนเป็นข้าราชการและคนชั้นกลางตลอดจนผู้ที่จบการศึกษามาจากต่างประเทศ สถานทูตสหรัฐในไลบีเรียถูกยิงถล่มด้วยปืนครกแต่ไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตค่ะ โฆษกกองทัพเรือสหรัฐในไลบีเรียเปิดเผยในวันนี้ว่าอาคารภายในสถานทูตสหรัฐในกรุงไลบีเรียถูกยิงถล่มด้วยปืนครกแต่ไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บทว่าเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยชาวไลบีเรียสองคนประจำอาคารหลังหนึ่งที่ชื่อเกรย์สโตนซึ่งอยู่ห่างจากสถานทูตหลายร้อยเมตรได้รับบาดเจ็บจากการยิงถล่มด้วยปืนครกอีกระลอกหนึ่งทางด้านแหล่งข่าวหนึ่งกล่าวในการแถลงข่าวนะคะว่าพลเมืองชาวอเมริกันคนหนึ่งได้รับบาดเจ็บจากด้านนอกสถานทูตและถูกนำมารักษาตัวภายในสถานทูตและล่าสุดได้มีการสั่งอพยพเจ้าหน้าที่ ยี่สิบสาม คนซึ่งประกอบด้วยเจ้าหน้าที่ของกองทัพสหรัฐ สี่ คนและพลเรือนชาวอเมริกัน สิบเก้า คนออกจากพื้นที่แล้วท่ามกลางเหตุการณ์การสู้รบระหว่างฝ่ายกบฏและกองทัพของรัฐบาลที่เป็นไปอย่างดุเดือดหลังจากผู้นำไลบีเรียยังไม่ยอมประกาศลาออกจากตำแหน่ง รัฐมนตรีต่างประเทศของกลุ่มสหภาพยุโรปหรือ อี ยู กดดันให้อิสราเอลและปาเลสไตน์เดินหน้ากระบวนการสันติภาพตะวันออกกลางค่ะ นายซิลแวน ชาลอมรัฐมนตรีต่างประเทศอิสราเอลและนายนาบิล ซาอาดรัฐมนตรีต่างประเทศปาเลสไตน์ไม่มีโอกาสเข้าร่วมการประชุมกับรัฐมนตรีของ อี ยู ที่กรุงบรัสเซลส์พร้อมกันแต่นายซาอาดหวังว่าเขาจะได้พบกับนายชาลอมก่อนที่จะเดินทางกลับขณะที่ อี ยู ซึ่งมีส่วนในการร่างแผนสันติภาพโรดแมปร่วมกับสหรัฐ รัสเซียและสหประชาชาติต้องการแน่ใจว่าแผนสันติภาพจะได้รับการปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรมและต้องการผลักดันมาตรการสร้างความเชื่อมั่นระหว่างกัน ด้านนายแจ็ค สตรอว์รัฐมนตรีต่างประเทศของอังกฤษกล่าวว่าเขาต้องการเน้นย้ำถึงบทบาทของ อี ยู ที่มีต่อตะวันออกกลางอย่างไรก็ตามสตรอว์ไม่ยอมตอบคำถามของผู้สื่อข่าวเมื่อถามถึงกรณีการเสียชีวิตของดรเดวิดเคลลี่ที่ปรึกษากระทรวงกลาโหมอังกฤษซึ่งพัวพันกับรายงานข่าวของสำนักข่าว บี บี ซี ที่ระบุว่ารัฐบาลอังกฤษบิดเบือนข้อมูลเกี่ยวกับรายงานอาวุธร้ายแรงของอิรัก กลับมาติดตามชมข่าวต้นชั่วโมงทาง Modernine ที วีได้ใหม่ในต้นชั่วโมงหน้าเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาค่ะ สวัสดีค่ะ